Hi สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้ว คลิปที่แล้วเป็นไงบ้างคะ โอเคไหมเอ่ย คลิปนี้เบลจะมาสอนเพื่อนๆทำขนมง่ายๆ หน้าร้อนแล้วทานอะไรเย็นๆกันดีกว่าเนาะ แต่เบลไม่ได้สอนทำเอ่อเต้าฮวยที่กำลังฮิตกันอยู่ตอนนี้นะคะ หรือว่าทำเต้าหู้นมสดอะไรอย่างนี้ก็ไม่ใช่เชื่อว่า เพื่อนๆก็คงแบบ เออพอจะทำเป็นกันบ้าง แต่ถ้าเกิดว่าทำไม่ได้ก็ถามกันมาได้นะคะ แต่วันนี้ที่เบลจะ มาสอนก็คือจะสอนทำพานาคอตต้านะคะราดซอสราสเบอร์รี่นะ อืมเชื่อว่าเป็นอีกขนมอีกตัวหนึ่งที่ มีคนที่แบบว่าพอได้กินแล้วเนี่ยคือบางคนไม่รู้ไงคะว่ามันมันคืออะไร แต่ประเด็นสำคัญอย่างที่เบลบอกก็คือมันมีพระเอกด้วยนะเบลมีพระเอกมาแนะนำทุกคนนะคะ นั่นก็คือ คอลลาเจนแมทริกนะคะ by Avion นะคะ เป็นคอลลาเจนบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ก็ ตัวนี้นี่ คือเป็น hydrolyzed คอลลาเจนนะคะ จากปลาทะเลเนี่ยสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ hydrolyzed คอลลาเจนเปปไทด์นะคะ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อย่างที่รู้กันนะคะว่าคอลลาเจนเดี๋ยวนี้คือมันอันตรายนะ แต่ว่าตัวนี้ที่เบลแนะนำเพราะว่านอกจากเราจะทานแล้วช่วยให้ผิวของเราเนี่ยเต่งตึงชุ่มชื่นสวยงามแล้วเนี่ยนะคะ การที่เราได้รับคอลลาเจนบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะช่วยเรื่องไขข้อกระดูกของเราด้วยนะคะ ฉะนั้นใครที่ทาน แคลเซียมอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กินตัวนี้เนี่ยเสริมไปด้วยมันก็จะช่วยให้ไขข้อกระดูกของเราเนี่ยดีขึ้น บางคนที่แบบว่าหัวเข่ามีเสียงกระดูกลั่นอะไรอย่างเงี้ย บอกเลยว่าตัวเนี้ยช่วยได้มากเลยนะ ยังไงเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะคะว่าพานาคอตต้าเนี่ยทำยังไงแล้วก็ง่ายมากๆ